ต่อรายการเนชั่นทันข่าวกันนะคะยังอยู่ด้วยกันที่เนชั่น ยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงว่าธรรมศาสตร์เนี่ยออกประกาศด่วน
ครับ
ไม่ให้ใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์ในการชุมนุม เพราะว่าไม่เข้าเงื่อนไขของการขอใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์เขามีเงื่อนไขว่านักศึกนักนักศึกษาเนี่ยใช้พื้นที่ได้เพราะว่าทุกตารางนิ้วของธรรมศาสตร์นั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเสรีภาพนะเพื่อที่จะส่งเสริมให้นักศึกษานั้นเนี่ยมีการแสดงการคิดการเห็นการแสดงออกอย่างมีเสรีภาพ แต่ว่าเงื่อนไขที่ที่ผู้จัดการชุมนุมเสนอมานั้นไม่เข้าในคุณสมบัติ ก็เลยไม่ให้แล้วก็ให้กลับไป ศึกษาใหม่ให้กลับไปปรับปรุงใหม่
ครับ
แต่ว่าทางผู้จัดการชุมนุมซึ่งประกอบไปด้วยเพนกวินรุ้งไม้ดังกล่าวเป็นต้นเนี่ยนะคะก็ยืนกรานว่าแม้ธรรมศาสตร์จะไม่ให้ใช้พื้นที่พวกเขาก็จะใช้พื้นที่ในการชุมนุมยังคงมีการนัดหมายกันต่อไป สิบเก้า กันยายนจะข้ามปักหลักข้ามไปถึง ยี่สิบ ก็คือไหลจากธรรมศาสตร์ออกมาที่สนามหลวงจากสนามหลวงนี่ก็เดินราชดำเนินแล้วก็ไปผ่านมัฆวานแล้วก็ไปทำเนียบรัฐบาลนะคะทีนี้ล่าสุดเนี่ยวันนี้ที่รัฐสภาในการประชุมสสเนี่ยนะคะทางคุณณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ชี้แจงถึงกรณีกลุ่มเครือข่ายนักเรียนหลายโรงเรียนเลยที่มาในนามชื่อของกลุ่มเขานะคะกลุ่มนักเรียนเลวชื่อกลุ่มนะคะซึ่งมารวมตัวหน้ากระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาคงทราบกันแล้ว
ครับ
แล้วก็ให้รัฐมนตรีเนี่ยไปดีเบตด้วยนะคะแล้วคือทั้งขึ้นและลงอ่ะขึ้นก็โดนด่าลงก็โดนด่าคือเลยไม่รู้จะเอายังไง
ครับ
คือไม่รู้ว่าจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาเรียกร้องมาขอปฏิรูปอะไรอย่างไรบ้างอะนะคะแต่วันนี้รัฐมนตรีบอกว่ามีสสคนหนึ่งพูดถึงนักเรียนที่มาชุมนุมไล่นายกแต่ในความเป็นจริงแล้วคืออะไรไปฟังรัฐมนตรีณัฐพลทีพสุวรรณค่ะ
ท่านสสพูดถึงเรื่องของ นักเรียนที่มา ชุมนุมนะครับเราพูดว่านักเรียน มีการขับไล่ท่านนายกรัฐมนตรี ในความเป็นจริงของ กลุ่มที่มาเคลื่อนไหวหรือว่าชุมนุมเรียกร้องนะหน้ากระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนเนี่ย เรื่องส่วนใหญ่ที่เขาพูดถึงเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาพูดถึงเรื่อง การปฏิรูปการศึกษานะครับหรือว่าเป็นโอกาสที่เขามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อยากให้การศึกษาของประเทศไทย เป็นไปในทางที่ ทันสมัยมากขึ้นทันต่อสถานการณ์มากขึ้น ทันต่อโลกมากขึ้น ท่านมีการพูดถึงการเคลื่อนไหวของนักเรียนนะครับไม่มี คนที่มาอยู่เบื้องหลังไม่มีม็อบไม่ไม่มีคนที่ให้ท่อน้ำเลี้ยงผมก็ตัดสินไม่ได้หรอกครับแต่ก็ผมก็ไม่ได้เห็นน้องๆมาทำเวทีเครื่องเสียงด้วยตัวเองผมก็ไม่เห็นน้องๆขับรถสุขาเข้ามาเองนะครับก็เป็นมืออาชีพทั้งนั้นที่มาทำเรื่องพวกนี้นะครับก็ต้องสืบหากันต่อไปครับว่ากระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ สืบหากันต่อไปนะคะ ทีนี้ล่าสุดเลยสุชาติสวัสดิ์ศรีศิลปินแห่งชาติโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ค่ะ บอกว่าเป็นท่าทีที่น่าพิศวงอย่างยิ่งของผู้บริหารธรรมศาสตร์ สรุปคือผู้บริหารธรรมศาสตร์นั้นไม่ต้องการให้มีการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายน คุณสุชาติสวัสดิ์ศรีก็เลยสรุปอีกทีหนึ่งบอกว่านับว่าเป็นการผลักดัน เป็นการผลักดันกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์